สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับซึ่งจะเป็นการลงสนามเจอกับ ระหว่างญี่ปุ่นนะครับที่จะลงสนามเจอกับทางรัสเซีย วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมเป็นอย่างมากครับมีผมพระกิ่งแก้วและคุณนิกรชำนาญกุลครับรับหน้าที่บรรยาย
ครับซึ่งวันนี้นะครับญี่ปุ่นนั้นเป็นนัดที่2พวกเขานะครับแข่งในบ้านได้เปรียบทุกอย่างนะครับสภาพแวดล้อม
ครับ
แล้วก็กำลังใจจากเกมที่แล้วครับที่สามารถไล่1คะแนนกลับขึ้นมาได้ครับวันนี้นั้นเป้าหมายคือ3คะแนนครับ
ครับ ในขณะที่รัสเซียเองเกมวันนี้นะครับถ้าหากว่าเอาชนะญี่ปุ่นได้ พวกเขาก็จะได้ผ่านเข้าไปเตะในรอบที่ 2 เรียกว่าแน่นอนเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมสัญญาณการถ่ายทอดสดกันต่อครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมและก็อาจารย์เสนอชัยยงครับก็จะมาพูดคุยถึง 45 นาทีที่ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมครับแม้ว่าจะยังไม่มีประตูเกิดขึ้นแต่ก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลาเลยอาจารย์
ครับ
ทางด้านญี่ปุ่นวันนี้ก็ยังคงแสดงมาตรฐานในการเล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นเดิมนะครับ
ใช่ครับ เล่นในระบบเดิมแล้วก็ในลีลาเดิม
ครับ
แต่การขึ้นของญี่ปุ่นนั้น
ครับ
วันนี้รู้สึกจะรวดเร็วกว่าเดิม
จังหวะตรงกลางครับไม่ว่าจะเป็นนากาตะหรือว่าโอโนะหรือว่า
ครับจุนิจิ
ครับ
เมียวจินก็เหมือนกัน
ครับ
ทุกคนต้องขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่ารัสเซียไปตั้งรับเร็วแล้วก็ไม่ยอมขึ้นมาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่ต้องเร็วเข้าไปนี้เพื่อว่าให้รัสเซียไม่พร้อม
ตรงนี้ ครับ
ถ้ารัสเซียไม่พร้อมการโจมตีที่รวดเร็วจะทำให้ได้ประตู
อาจารย์และจะสังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ยทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยจะเล่นบนพื้นซะมากกว่า
ครับ เพราะว่าเล่นลูกสูงนี่สู้ไม่ได้
ใช่ครับ
โยนไป10ครั้งก็9ครั้งหมายความว่าครับผมรัสเซียได้หมด
ติดหัวกองหลังของรัสเซียหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์แต่ว่ารัสเซียนี่นานๆจะบุกขึ้นมานี่แต่ก็โอ้โหเรียกว่าเสียวหัวใจนะ
ครับ ครับ เพราะว่า
ครับ
ถ้าสมมติรัสเซียลำเลียงขึ้นมาคุณองอาจจะเห็นว่าการ
ครับ ครับ
pressing ฟุตบอลของญี่ปุ่นแถวกลาง
ครับ
5คนทำได้ดีมากเพราะนั้นรัสเซียจะต้องใช้ลูกบอลยาวโยนข้าม
ครับ
pressing แถวกลางนั่นแหละ
อาศัยจังหวะข้ามหัวแล้ว
ครับผม
โฉบเข้าไปเลย
แล้วก็ออกทางข้าง
ครับก็
จะเห็นว่าลูกที่ออกไปทางข้างนั้นเพราะลูกยาวนี้
หวาดเสียวนะครับในช่วงท้ายเกม
ครับผม ใช่ครับ
ก็ถือว่าแต่อย่างไรก็ตามกองหลังของญี่ปุ่นเองสามตัวใช่ไหมที่ผมเห็นเป็นแผงรับเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ยังทำหน้าที่ได้เหนียวแน่น
ได้เหนียวแน่นเพราะเขาหนึ่งไม่ขึ้นสองเขาลงขึ้นมาลงมาถอยลงมาให้มีพื้นที่ที่จะเล่นได้
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปชมไฮไลท์พร้อมๆกันครับแล้วก็จะพูดคุยถึงเหตุก็อย่างว่านะครับลูกเมื่อสักครู่นี้อย่างมากก็ร้องโอ๊ะแล้วก็เป็นหน้าที่ของประตูแล้วแล้วเป็นเรื่อง
ครับถ้ามี พื้นที่ห่างกว่านั้นก็ประตูออกมาไม่ทันละ
ครับ มาดูใน 45 นาทีหลังอาจารย์
ผมคิดว่า
รูปร่างมาพูดถึงกับพละกำลังก่อน
อ๋อพละกำลังครับ
ครับเพราะว่าญี่ปุ่นนี่บี้ตลอดเลยฮะ
ครับผมแต่
จะได้เปรียบไหมตรงนี้
ได้เปรียบครับถ้าการเคลื่อนไหวอย่างนี้ตลอดจะทำให้
ครับ
ให้รัสเซียตั้งตัวติดยากแล้วก็เคลื่อนไหวยากแล้วต้องไล่ตามเข้าไปด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
แรงที่ใช้รัสเซียต้องใช้ตามไปด้วย
ครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ญี่ปุ่นน่าจะใช้ความได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์นี่ทำให้มีกำลังนี่เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
ครับ ครับผมทะลุทะลวงเข้าไปเรื่อยๆทำให้กองหลังนี้อาจจะพังไปได้
จุดที่คิดว่าน่าจะเจาะได้ในความรู้สึกในความคิดของอาจารย์เนี่ยญี่ปุ่นจะเจาะได้โดยวิธีไหน
หนึ่งการ
ถ้าจะได้ประตูเนี่ยเราพูดถ้าจะได้ประตู
นะครับ หนึ่งถ้ากองหน้าของญี่ปุ่นย้อนกลับมาเพื่อเล่นชิ่งหรือ
ครับ
double pass หรือ one pass ลูกสั้น
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีโอกาสไปได้
ครับ
เพราะว่า ความช้าของรัสเซียเป็นเหตุ
ทางด้านนากาตะหรือว่าทางด้านอินาโมโตะนี่อาจจะทะลุขึ้นมา
ครับผมอาจทำได้
ครับ
ข้อ2 การเล่นการเลี้ยงทะลุทะลวงอย่างวันแรกที่
ครับ ครับ
จุนอิจิ
ครับจูนิจิ
ครับทำนั้นเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้อีกข้อที่2
โอโนะนี่ครับ อืม ครับ ครับ
ข้อที่3นั้นคือการเข้าสู่ด้านข้างเร็วแล้วก็ผ่านเร็ว
ครับ
อย่าไปจับอย่าไปรออย่าไปม้วนกลับนี่คือสิ่งที่ญี่ปุ่นน่าจะได้3ข้อนี้แต่ทางด้านรัสเซีย
ครับ กลับมาดูด้านรัสเซียบ้างว่ามาดูว่าโรมันเชฟนั้นเขาเตรียมอย่างไรนะครับและมีจุดไหนที่น่าจะ
ครับ
ทลายกำแพงญี่ปุ่น
ครับการที่เขาเห็นแล้วครึ่งแรกนี้เมื่อออกสู่ด้านข้างปั๊บกองหลังจะถอยกองกลางถอยเขาหักเข้ามาแถว2นี่น่ากลัวมากยังไม่ใช้เลย
ครับ ครับ ว่างเลยตรง ข้างหน้ากองหลัง
ข้างหน้าของแถวหลังญี่ปุ่นนี่แหละคือสิ่งที่เขาจะยิงลูกไกลแล้ว
นะฮะข้างหน้าแถวหลัง ครับ เป็นจุดอันตราย
ครับเป็นการบังยิงเลยคล้ายๆกับว่ากองหลังญี่ปุ่นมาบังให้นอกนั้นยังไม่เห็นว่ารัสเซียจะทำได้เพราะว่าความเร็วเขาจะหมดลง
ครับ ครับ ลูกที่ผมดูแล้วผมว่าเสียวเหมือนกันก็คือลูกเหมือนกับท้ายเกมเมื่อกี้นี้ฮะที่เจาะทะลุมาจากทางด้านเส้นหลังประตู
ครับ ครับนั่นเป็นลูกสั้นอีกลูกหนึ่ง
นะฮะลูกที่ก็แทงผ่านกองหลังแทงผ่านแบ็กนั่นนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางด้านญี่ปุ่นเองก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
โอกาสที่จะเกิดประตูขึ้นเนี่ย
ครับก็เนื่องมาจาก
มีมากน้อยไหมครับ
เป็นไปได้ ทุกวินาทีในครึ่งหลังนี้ครับผมครับ
แต่เรายังคงบอกไม่ได้นะว่าใครจะได้ประตูทีมไหนนะครับ
แต่โปรดให้สังเกตให้ว่าดาราเด่นๆของสองทีมที่น่าจับตามองอย่างรัสเซียก็มีหมายเลข19
ครับ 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 ทางด้านปีเมนอฟครับ
ปิเมนอฟนะครับเลข9ติตอฟซึ่งเป็นกองกลางที่คุมเกมให้รุกและรับอยู่นั้นแล้วก็หมายเลข7โอนอฟโกที่คุมกองหลัง
ครับ ครับ กัปตันทีมด้วยอายุเยอะแล้วคนนี้
ครับผม ครับส่วนญี่ปุ่นก็สังเกตหมายเลข5จุนอิจิ มิยาโมโตะแล้วก็โทดะนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักฟุตบอลและถ้าจะเล่นได้ตาม
ครับ ครับก็มาต้องครับต้องมาติดตามชมกันนะครับว่า
นั่น ครับผม
45 นาทีหลังเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะแก้เกมกันอย่างไรนะครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ บริษัทสยามออยล์โปรดักต์จำกัดครับได้ลิขสิทธิ์ VCD และวิดีโอเทปการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ทุกคู่ครับหาซื้อได้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาและก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับฟุตบอลโลกปลอดบุหรี่คนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่เล่นกีฬาดีกว่าครับเท่อยู่แล้วช่วงนี้ก็จะไปพบกับเหตุการณ์ที่สนามแข่งขันนะครับเพื่อดูว่าอีก 45 นาทีนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับในเกมสำคัญสำหรับทางญี่ปุ่นและก็รัสเซีย ซึ่งชัยชนะนั้นตกเป็นของญี่ปุ่น และเป็นชัยชนะที่สำคัญด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีโอกาสที่จะได้ผ่านเข้าไปเตะในรอบที่2
ครับซึ่งตอนนี้จาก3คะแนนเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้พวกเขานั้นขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่มทันทีครับมีอยู่4คะแนน
ครับ ครับ
ซึ่งถือได้ว่าโอกาสดีมากทีเดียวครับในการเข้าไปเล่นในรอบที่2ครับ
นัดสุดท้ายญี่ปุ่นจะลงสนามเจอกับตุนิเซียนะครับถ้าหากว่าญี่ปุ่นสามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะทำให้พวกเขามีลุ้นเป็นอันดับที่1ซึ่งอันดับที่1ในสายนี้ถือว่าสำคัญเลยทีเดียว
ครับเพราะว่าพวกเขานั้นในรอบที่2นะครับจะต้องไปเจอกลุ่มของทางด้านบราซิลแล้วก็ตุรกีจีนแล้วก็คอสตาริกานะครับเป็นกลุ่ม
ครับ
C ซึ่งอันนี้สำคัญทีเดียวครับโอกาสที่เจอกับตุรกีนั้นเป็นไปได้สูงครับ
ครับเราคงได้เห็นฟอร์มของบราซิลกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกทีมในกลุ่มนี้ครับต้องพยายามที่จะหนีบราซิลให้ได้สองนัดที่ผ่านมาบราซิลเอาชนะตุรกีเอาชนะจีนมาได้และก็ฟอร์มการเล่นนั้นถือว่าเริ่มใกล้เคียงกับคำว่าเป็นบราซิลเข้าไปทุกขณะนะครับ เกมนี้ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขามาเตะในฟุตบอลโลกหนนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนั้นมีการเตรียมพร้อมแบบ 100% จริงๆนะครับ
ครับก็เรียกว่าน่าชื่นใจนะครับในผลงาน2เกมที่เห็นนะครับเกมแรกนั้นพวกเขายิงนำทางด้านเบลเยียมได้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าไม่พลาดในการเช็คล้ำหน้านะครับพวกเขานั้น อาจจะชนะ2นัดรวดก็ได้ครับจากความทุ่มเทความพยายามพวกเขาครับ
ครับ ครับและนั่นก็ทำให้ตอนนี้โอกาสของญี่ปุ่นที่จะได้ผ่านเข้าไปเตะในรอบที่2นั้นถือว่าเปิดกว้างมากกว่าทุกทีมนะครับวันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกซึ่งเริ่มมาตั้งแต่คู่แรก 13 นาฬิกานั้นหมดลงแล้วครับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วคุณนิกรชำนาญกุลลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ